ศัลยกรรมแปลงเพศที่ยังล้าหลังกว่าต่างประเทศอยู่ นี่จะพูดถึงในแง่มุมว่าเราจะรู้สึกว่าของเราเนี่ยนำหน้าในหลาย ๆ ด้านนะแต่จริงๆที่ผมจะบอกว่าคือสิ่งที่เรานำหน้าเขามีส่วนหนึ่ง ส่วนที่เราล้าหลังกับเขามากก็มีส่วนหนึ่ง อันนี้จะเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไร การผ่าตัดที่เป็นการผ่าตัดที่ภายนอกเนี่ยของเราก็เก่งทำได้เก่ง คือแคมนอกแคมในทำได้สวยหรูดูดี ในเฉพาะบางที่นะ ในเฉพาะบาง center บาง center ก็ยังพัฒนายังไม่ได้ อันที่สองก็คืออันที่เรามีปัญหาว่าเราล้าหลังกว่าเขามากเนี่ยซึ่งคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่สร้างความเจ็บปวดให้หมอค่อนข้างเยอะอยู่ ก็คือเรื่องของการผ่าตัดที่เรียกว่าการผ่าตัด robotic robotic พี พี วี หรือการทำช่องคลอดเยื่อบุช่องคลอดเทียม โดยใช้ ส่วนของช่องคลอดเทียมโดยใช้เยื่อบุช่องท้องเนี่ยโดยการใช้การผ่าตัดโดยใช้หุ่นยนต์ robot เนี่ยจริงๆแล้วที่อเมริกาทำมาเป็น สิบ ปีแล้วเคสน่าจะ collect กันเป็นหลายร้อยเคสเป็นพันเคสแล้วแต่ประเทศไทยยังไม่มีสักเคสหนึ่งที่ทำอยู่ตอนนี้นะฮะอันนี้เป็นเรื่องของแรงบันดาลใจที่ผมอยากให้รุ่นน้องรุ่นหลังๆว่าถ้าเกิดใครดูคลิปเนี่ยจะทำ robot ตรงนี้เคสแรกที่เกิดในประเทศไทยเป็นเคสที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงอันที่สองก็คือ การที่ว่าเราทำ robot colon เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็ยังทำค่อนข้างน้อยอยู่ หรือว่าผมว่าไม่มีทำเลยเพราะว่า center ที่ทำ robot เนี่ยยังไม่ได้ทำเรื่องของการแปลงเพศเป็นหลักที่มาดูเรื่องของ robot ว่าเราล้าหลังประเทศอื่นยังไงบ้าง ถ้าสมมุติว่าอยู่ใน อเมริกาเนี่ยพัฒนา robot มาเป็น สิบห้าถึงยี่สิบ ปีของเราเนี่ยเครื่อง robot เรามาก็รุ่นแรกๆเราก็มาแล้วแต่ว่าจริงๆมีที่ศิริราชที่เดียวนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าค่าราคาค่าเครื่องราคาค่อนข้างสูงราคา maintenance ค่อนข้างสูงอย่างเช่นค่าเครื่องปัจจุบันเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน แต่ว่าจะต้องมีค่าใช้จ่าย per case เนี่ยตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตัว robot ครั้งแรกที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยก็จะถูกเข้าไปใช้ในเคสที่เป็นเรื่องของเคสการผ่าตัดที่ค่อนข้างทำค่อนข้างยาก โดยการใช้การส่องกล้องปกตินั่นก็คือเคสหลักๆก็จะเป็นเคสของหมอสูบ้าง หรือว่าเป็นหมอ uro ใช้เยอะ หรือว่าเป็นหมอเออศัลยกรรมทั่วไปก็จะใช้เกี่ยวกับเรื่องของลำไส้แต่ว่าถ้าในเรื่องของการจะเอามาแปลงเพศเนี่ยณวันนี้เรายังไม่ได้ทำแต่ต่างประเทศเนี่ยถ้าถามว่าเรื่องแปลงเพศเขาทำแลบเออ robot colon หรือ robot ของ พี พี วี เนี่ยจริงแล้วต่างประเทศทำมาเป็น สิบ ปีแล้ว แล้วก็ collect case ก็ค่อนข้างเยอะในอเมริกาเป็นผู้นำเรื่องนี้มากกว่าประเทศอื่น เพราะว่าเขาเป็นคนคิดค้นเรื่อง robot การผ่าตัดโดยใช้หุ่นยนต์ แล้วก็เป็นคนที่ผลิตทุกอย่าง เพราะฉะนั้นค่าต้นทุนเขาอะในเรื่องของการที่ว่าค่าสิ้นเปลืองต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกกว่า แล้วก็เออมันมีอย่างหนึ่งที่เราอาจจะพัฒนาได้ช้าเขาคือ staff ที่ทำงานเรื่อง robot การจะ train คือ robot เนี่ยไม่สามารถที่จะซื้อเครื่องมาปุ๊บแล้วก็เอาผ่าตัดได้เลยอันนี้ไม่ใช่เพราะต้องมีการ train ประมาณสักสมว่าอย่างน้อย สองถึงสาม ปีขึ้นไป ที่จะพัฒนาเรื่องเจ้าหน้าที่ที่เซตเครื่องพยาบาลที่เซตเครื่องหมอผ่าตัดเนี่ยซึ่งกว่าจะพัฒนา skill ให้ผ่าตัดได้เนี่ยใช้เวลา เพราะฉะนั้นก็คือการผ่าตัด robot ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรายังล้าหลังกว่าเขามาก ถ้าตัวเลขที่เราผมเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งก็คือในแคลิฟอร์เนียรัฐเดียวเนี่ยก็มีเครื่อง robot สองร้อยประมาณสองร้อย เครื่องนะคือในแคลิฟอร์เนีย state เดียวของอเมริกา ถ้าเทียบกับประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรายังมีเครื่อง robot ไม่ถึงประมาณสัก สี่สิบ เครื่อง แต่ว่าอนาคตอาจจะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเครื่อง robot เนี่ยมันจะมีการผลิตในหลายประเทศแล้วเพราะฉะนั้นการผ่าตัดเนี่ยก็อาจจะมีเยอะขึ้นในอนาคต แต่ว่าอันเนี้ยเป็นส่วนที่ว่าถ้าถามว่าตามประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยตอนเนี้ยเราอยู่หลังเขาไกลมาก เพราะว่าเคสแรกเรายังไม่ทำเลย แต่ว่าเขาทำเป็นร้อยๆเคสละหรือเป็นพันเคสละทั่วโลก